รอบเดือนเวลาเขามีรอบเดือนเขาปวดมากเลยเนี่ย
โอ้โหอาจารย์ทำไมตาเห็นมากเลยปวด
เหมือนคนไปเหยียบอย่างเงี้ย
จะตายให้ได้ค่ะ
อย่างปางตายเลยอ่ะ
ผมจะรักษาให้คุณดูนะ เฮ้ยขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุกเหมือนกันค่ะ
ทำไมทำกันอย่างนี้
อะไรเนี่ยเจอกับตัวเลยอ่ะ
โอ้น่ากลัวมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย นี่คนที่จากไปก่อนวัยอันควรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยอยู่ ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นมะเร็งได้เลยนะครับ ตำแหน่งที่สังเกตให้ดีบ้านใครที่อยู่ออกเฉียงใต้นะแล้วเป็นแบบนี้หรือนอนตรงเตาไฟยิ่งนี่ยิ่งหนักกว่าอีกนะ แล้วคุณก็ไปติดแอร์หันเข้าไปใส่ตำแหน่งของตัวเองด้วยนี่ใครเขาทำเนี่ย คุณดูได้ยืนแล้วร้อนไหมเนี่ย
ร้อน
ตายหาระบบเลือดคุณตายเลยนะ
ต้องย้ายอันนี้ไปอยู่ข้างหน้าป่ะครับ
ควรไหมคะ
ไม่ควร ผมบอกตำแหน่งให้ดีกว่าเดี๋ยวผมยังดูไม่รอบบ้านเดี๋ยวแป๊บนึง นี่บ้านเขาใช่ไหม
ครับ
ตายแล้วต้องหันมาอย่างนี้เนี่ย ขึ้นข้างบนได้ป่ะ
ได้
ย้ายขึ้นข้างบนเลยอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้
มันขึ้นข้างบนไม่ได้ครับ ใช่
เพราะอะไร
เพราะว่ามันเจาะขึ้นไปไม่ได้แล้ว มันเจาะขึ้นไปแล้วมันน้ำมันจะ ย้อนไหลลงมา
คุณใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ไปดูที่ครอบ อย่าให้มันเป่าอย่างนี้นะ คุณกันมันไว้ แล้วให้ลมอ่ะมันลงมาข้างล่าง ผมทิ้งแนวคิดไว้แค่นี้ไม่ได้นะอันตรายมาก
ถ้าย้ายไม่ได้อะ
ย้ายไม่ได้
ก็แก้แบบนี้เอา
อาจารย์คะถ้าสมมติว่าจะย้ายมาอยู่ข้างนอกไม่ได้เลยเหรอคะ
เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไอ้ตำแหน่งนี้ผมเปิดประตูไปแล้วไง
อ๋อ
แล้วทีนี้คุณจะไปทำจากดีกลายเป็นเสียอีก
มีวิธีเดียวคือถ้าย้ายขึ้นข้างบนได้โอเคถูกไหม
จะดีมาก
แต่ถ้าย้ายไม่ได้ก็อย่างที่บอกก็ต้องขาครอบมาครอบหน่อย
เพราะราศีที่พิฆาตคือราศีเขาคุณเอาแอร์3ตัวตามคนจีนเลข3คืออะไร ช่องท้องเขาเหมือนมีมูลเหล็กอยู่ในท้องเขาตายหาเลย นี่ไปเพิ่มกระแสตั้งแต่คุณติดมานี่เขาตายเลยนะคุณนะ ปวดไม่ธรรมดาด้วยผมว่าเนี่ยปวดแบบทรมาน แก้ด่วน หาที่ปิดอย่างเงี้ยคุณเอาจากผ้าใบก็ได้ปิดแล้วเอากดอากาศลง แล้วไม่เกินตอนคุณมีรอบเดือนสังเกตได้ดีแล้ว ส่งไลน์เข้าไปบอกผม มันจะเปลี่ยนมันจะแปลกแต่จริงทีนี้ดูนะตำแหน่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดก็คือตำแหน่งตรงนี้ เพราะคุณกั้นออกมาแล้วจริงๆมันน่าจะปิดให้มิด ดูเด็กอะไรก็ตามที่เป็นแบบนี้แล้วทะลุแบบนี้แล้วดูเด็กถ้ามีขโมยทำไง นี่เขาเรียกตีท้ายครัวการตีท้ายครัวเนี่ยมันต้องแบบนี้ไอ้อย่างนี้ผิดอย่างนี้เขาเรียกตีท้ายครัว
ครับ
นี่ตายเลย
อืม
อันตรายมากทำยังไงก็ได้ให้ตรงเนี้ย
ปิดทึบ
มัน safety หน่อย คุณจะใช้เหล็กตรงเหล็กดัดอะไรก็แล้วแต่ อนุญาตให้ทุบได้มุมนี้แต่คุณต้องเริ่มจากมุมนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมีอะไรแก้หน่อย คุณวางเตาก็วางผิดด้วยเพราะราศีของคุณส่งไปตำแหน่งที่คาด ก็คือตำแหน่งตรงนี้แล้วหันไปหน้าบ้าน บางคนทำได้แต่บางคนทำไม่ได้ เพราะราศีที่ดีคุณควรจะหันปากเตาแล้วออกไปด้านทิศตะวันออก เข้าใจไหมตอนนี้คุณหันปากเตาไปทางด้านทิศเหนือ เข้าใจไหมฮะแล้วไปส่งผลกับตำแหน่งบันได ผมถึงไม่ให้เด็กมานอนตรงนี้ไง วิธีง่ายๆอย่าเพิ่งซีเรียส นะฮะ ประตูเข้าออกตรงนี้อยู่ตรงไหน